รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮักฮ่อมดอยเฝ้ากอยที่จะได้มา เป็นสัญญา ว่าเฮาบ่ลืมฮีตฮอย กอยอ้ายกอยสัญญาว่าจะฮักฮ่อมดอย
นั่งตีใจคามองบนฟ้าที่เป็นสีเทา มนมนเงาเงากับลมฝนที่โปรยลงมา นั่งคิดคนเดียวถึงคนตั้งนั้นเป็นใดพ้องหาเมื่อยามฝนมาบ่ฮู้นั้นตัวเป็นจะใด ฝนตกตั้งนี้อยู่ตั้งนั้นจะเป็นจะใดหนาวกายหนาวใจเหมือนคนต่างนี้หรือเปล่า ฝนตกเมื่อใดหัวใจคนก้อยมันก็เหงา คือเติงหาคนฮักเฮาบ่ฮู้คืนนี้ตัวเป็นจะใด ฝนตกตั้งนี้อยู่ตั้งนั้นจะเป็นจะใดหนาวกายหนาวใจเหมือนคนต่างนี้หรือเปล่า ฝนตกเมื่อใดหัวใจคนก้อยมันก็เหงา คือเติงหาคนฮักเฮาบ่ฮู้คืนนี้ ฝนตกตั้งนี้อยู่ตั้งนั้นจะเป็นจะใดหนาวกายหนาวใจเหมือนคนต่างนี้หรือเปล่า ตกเมื่อใดหัวใจคนก้อยมันก็เหงา คือเติงหาคนฮักเฮาบ่ฮู้คืนนี้ตัวเป็นจะใดคือเติงหาคนฮักเฮาบ่ฮู้คืนนี้ ตัวเป็นจะใด อ้าว
ตากฝนระวังเป็นไข้
ครับผม
แต่โดนใจนะคงเป็นเธอน่ะ
<laughs> เมียมก่อน
เมี แถมนักอยู่เป็นวัน
อ้าว
นั่งอู้กับฟ้าซบตากับฝนสายลมปัดบนต้นไม้ไหวเซิง
อืม
ความฮักเฮามีเขามาเกิ้งอ้ายบ่สมเปิงกับน้อง คนตุกนี้หนอบ่ควรเรียกร้องไปขอสีห้องใจนาง
ครับ
สัญญาก่อนนั้นมันเลือนหายจางหัวใจบางๆนั่งหมองมนเศร้านั่งหมองมนเศร้าสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เพลงฮักฮ่อมดอยผมเบิ้มการันตี
ครับ
ราเชนราเชนนะ
ครับ
สวัสดีครับพารินครับ
ครับ
ผมไม้แล้วแต่เตอะครับผม
แล้วแต่เตอะนะฮะ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพลงฮักฮ่อมดอยนะฮะทางสถานี
ทัก ครับผม
เอ็ม บี ที ช่อง สิบเอ็ด ภาคเหนือนะครับ
ครับผมวันนี้เราต้อนรับกันด้วยบทเพลง
ทักทายเพลงแรกแบบเข้ากับฤดูบรรยากาศนี้
ครับผม
ชื่อเพลงยังครับตะกี้
อ่าหน้าหน้าฝนมาแล้ว
หน้าฝน
หน้า
นะครับผม
มาแล้ว
ฝนมาแล้ว
นะถ้าเป็นคนเมืองท้องหน้าฝนนะ
ครับผมเพราะว่าสาเหตุที่ฝนตกหนักนี่ไม่ใช่อย่าง
ถ้าเป็นคน เพราะอย่างครับ
เปิ้นเอาพระเจ้าฝนแสนห้ามาแห่กันก็เลยตกตั้งมาอั้นมาเลย
เออ
ตรงนี้ได้ไปกี่หาแล้วครับ
ฮะได้หลายหาแต่ของเฮาเนี่ยมันบ่มีฝนตกแบบเสกโลโซเลย
ยังใดครับ
นะ
ตกที่หน้าต่าง
ตกที่หน้าต่างไอ้
คุณผู้ชมครับหน้าฝนแล้วก็ระมัดระวังพ่องเรื่องยุงลาย
ครับ อืม
ลูกน้ำมันบัดเดี๋ยวนี้ถึงตายเลยนะไข้เลือดออกแต่ก่อนนี่มาตายแต่มันเป็นไข้อะไรเงี้ยชิคุณคุณย่าอะไรอย่างเนี้ย
อืม
ครับ
นี่คุณคุณย่าอะไรอย่างแบบ
มันสายมันกลายพันธุ์นะครับมันจะเป็นชื่อใหม่ขึ้นมา
กลายพันธุ์แล้วก็ เป็นติดเชื้อในกระแสเลือดลูกศิษย์ผม
อืม
อืม
ท่านหนึ่งก็ที่เคยบอกไปว่าก็เสียชีวิตไปขนาดน้ำหนักสองร้อยกว่ากิโล
โอ
โอ้
ติด้เชื้อในกระแสเลือด บุคคลที่ถ่าย เอ็ม วี ของเสียสาวที่สวนหอมอะตุยๆนะครับตายไปเลย
อ๋อโอ้เสียใจตัวเนี่ยนะครับครับ
น้อง น้องสว่างครับ แล้วก็มีข่าวประชาสัมพันธ์มาถ้าคิดอยากจะทำบุญครับเราขอแนะนำที่วัดพระนอนขอนตาล ของเจ้าคุณขาวครับ เพราะว่าเขาแค่หาไป เสียศพของพ่อครูสายทองทองเจริญหรือว่าสายกางเกงแดงไอแซมซูซ่า
ไอแซมซูซ่านะฮะอ่า
ครับจะนี้จะนี้นะครับไป
อ่านั่นแม่นครับแม่น
เจ้าคุณ บอกเลยที่วัฒนาบ่มีสตางค์เปิ้นก็เผาฮื้อมีสตางค์บ่อยากเสี่ยงสตางค์เปิ้นก็เผาฮื้อและจัดฮื้ออย่างดีตัว เนี่ย
อืม
สโลแกนเปิ้นว่าอย่างไร
ลุกรับให้
นี่
ลุกคำว่าลุกนี่ก็คือลุกจากที่นั่ง
ครับ
อย่าลุกจากที่นั่งบ่ต้องไปนั่งรอเปิ้นมาตานอย่างเดียวอันนี้เจ้าคุณเปิ้นบอก
ครับ
อืม
แล้วก็ ขึ้นไปรับรับเรื่องราวต่างๆรับเรื่องราวรับเรื่องทุกข์ต่างๆแม่นครับ
อืม ว่าชาวบ้านเดือดร้อนอย่างต้องการอย่างพ่องไอ้เนาะเขาจะได้เสริมได้ไอ้เนาะโอ้สุดยอด
ครับผม ครับผมและตอนสุดท้ายก็ให้
ให้โง่ๆนะ
พระเจ้าใหญ่
เออ
อ๋อไม่ใช่ครับ
ให้โง่ๆได้
การการให้การให้เนาะ
ให้ เขาเป็นผู้ให้
อ๋อให้ให้
อ่าผู้
ตลอดครับ
ให้
ให้
ให้เออ
ครับผมและแต่ว่าอย่างเฮาหันอยู่ข้าวกล่องเก็บเต็มคลืบเลยเปิ้นเอามา มาร่วมบริจาคแล้วศพและญาติที่อยู่ห้านเปิ้นก็เข้าเนี่ยไปหุงไปหากัน
อืม
เออข้าวถุงหนึ่งข้าวข้าวถุงหนึ่งที่เปิ้นมาบริจาคเนี่ยสามารถกินได้จะเป็นสาวคนฮะ
แต่
โอ้
มันก็กุ้มกันไป
ครับแต่ครับแม่นครับ
ครับ
มันอ่ะเปิ้นนึงบอกว่าบ่มีไผฮักเฮาเต้าหมู่เฮาฮักกันแม่นก่อ
แม่นครับ
แม่นแล้วครับ
นี่แหละครับ รายการเพลงฮักฮ่อมดอยก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่อยากให้ทุกๆท่านได้มีความสุขด้วยกัน ที่นั่งพอกันนี่หูจักกันหมดพี่น้องบ้านขุนคงก็เป็น เอฟ ซี เฮาเนอร์ขุนคงประมักถวายนี่นะเปิ้นดูดูกันตลอดเลยครับแล้วก็เป็น
ครับ
เอฟ ซี ลิเกมีชัยเทเบิ่มเล่น
ว
โอ้สุด
แต่ว่า
วันนั้น
ยอด
มาสุดนะ
เมื่อเจ้าผมไปร้านอย่างก็ร้าน
เออ
ร้านข้าวราดแกง
อ่า
ครับผม
ที่แถวแถวแยกสันเด็กเปิ้ลก็ตักเฮ้ย
อ่า อ่า
ครับว่า
โอ้น้อยนี่ที่ออกช่องสิบเอ็ดแม่นก็เห็นเหรอโอ้โห
มี
อีกอ่ะ
แล้วก็ได้มาเจียครับ
ผมนี่ก็เอ็นเลยทีเดียวครับฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่าอย่าอย่าไปคิดว่ามันมีคนดูนะครับเพราะว่าขนาดตะวาผมลงมาเจ็ดรถบ่ได้
มีมีคนดูครับ
เปิ้นจอดรถเครื่องถามเฮาเฮาก็นึกว่าเปิ้นโห ไผ่นะไอ้เนาะ
เฮ้
ครับ
พี่พี่ที่ที่ทำรายการช่องสิบเอ็ดใช่ไหมไอ้หรอ
เฮ้
อ๋อแม่นแล้วครับ
เขาเป็นคนไทย
เขาเป็นคนไทยครับ เขาบอกชื่อแท้เรียบร้อยครับ <laughs> ไอ้ไพศาลนะฮะขอบคุณชนักนะครับเปิ้นติดตามทุกๆวันเพราะ
ครับผม ครับ
โอ้แสดงว่า
ว่าเปิ้นชอบเล่นดนตรีตัว แล้วก็ชอบบรรเลงสดเล่นสดแบบเฮาเปิ้นก็เล่นผิดเล่นถูกเนี่ยเปิ้นว่านะ
ครับ
ครับผม
อืมเฮาก็เลยเออดีใจมีกู้ละ
ครับผม
รายการ
เล่นผิดเล่นถูกเหมือนกัน
ครับผมอย่างที่
รายการออกกี่โมงก็ครับ
รายการเฮาออกจันทร์ พุธศุกร์สามทุ่มโดยประมาณแล้วก็รีรันเสาร์อาทิตย์ห้าโมงเกิง
ถูกต้อง ครับ
พอดีคนเฒ่าที่คนเฒ่าที่บ้านฝากถามครับ
อย่าง อ๋อคนเฒ่าที่บ้านฝากถาม
ว่า
แม่นครับอุ้ยไปนั่งรอพอตั้งแต่บ่ายสองครับ
โอ้
เออ
บบอก
นี่
มาได้การ
เวลาเพื่อน
นี่นี่
มาได้การได้งาน
บ่ได้กัน
ไม่
ได้การได้งานแล้ว
รอ
ไม่
บบอกเวลาเพื่อนอ่ะ
พอ
ไม่แล้วแต่เตอนี่เอาไปลงแต่ว่า อุ้ยวันนั่งได้ดูตั้งแต่บ่ายสอง
โอ้แต่เป็นสิ่ง
แล้วบอมบอล
โอ้ยโอ้ยไป
เป็น
ล็อกเวลา
รอพอตั้งแต่บ่ายสองครับ
สิ่งที่ดี ไม่ได้ดูรายการอื่นก่อนเนาะของของช่อง
เมืองฝางบ้านแม่งอน
ครับ
ครับผมแล้วก็ยังตะแวนี่ ตะวาตะวา
ตะแวครับตะวา
ตะวาตะวา
ตะวา
ตะเวนี่คนต่างใด
ตะวา
ก็ว่าครับตะแวที่ทางใด
พระพระอาจารย์พระอาจารย์วัดสันปุเลยก็มาและนำลูกศิษย์มาตวย
ครับ
ลูกศิษย์ของท่านก็เป็นเจ้าของบทเพลงแต่ก่อนนี่อยู่ค่ายใหญ่แล้วก็มาบวชอยู่ที่เมืองฝางครับ แล้วก็อู้กันกับและเชนก็เปิ้นอู้ถูกคอกันแต่ก่อนเปิ้นอยู่กับน้าสังสกไกครับผมพระอาจารย์อินที
เดวิดครับ
มาใจที่ผมอู้นี่คือนามสกุลเปิ้นไง
อ่า
เอาคุณถามกัน
อืม
<laughs>
หันก็คนจะลวกลวกมาอ้อมปอกคนจะบอกมันบอกเต้าตายครับ
แม่นครับ
เพลง
ตั้งใจมาหลอกครับ
ครับ
ยอมรับว่าตั้งใจมาหลอก ถึงคำที่บอกล้วนแต่หลอกล้วนแต่ลวง ยอมรับว่าต้องการแค่ควง ไม่รักไม่ห่วง อย่างที่พูดออกไป วางแผนการเอาไว้ตลอด ต้องการแค่กอดไว้พรำพรอดเมื่อเหงา วางแผนไว้ว่าจะไม่เอา เป็นเรื่องเป็นราวผ่านมาแล้วผ่านไป เสือผู้หญิง ที่ยิงอย่างทรนง ขอพูดตามตรงวันนี้ขาดเธอไม่ได้ที่เคยคิดหลอกวันนี้ไม่มีในใจ ค้นพบรักอันยิ่งใหญ่หัวใจมีให้แค่เธอ อยากรักเธอนั้นไปตลอด ขอมีเธอกอดไปตลอดจนสิ้นลม คำพูดคนยิ่งฟังยิ่งตรม อย่าเอามาบ่มเอามาถม รักเรา เสือผู้หญิง ที่ยิงอย่างทรนง ขอพูดตามตรงวันนี้ขาดเธอไม่ได้ที่เคยคิดหลอกวันนี้ไม่มีในใจ ค้นพบรักอันยิ่งใหญ่หัวใจมีให้แค่เธอ อยากรักเธอนั้นไปตลอด ขอมีเธอกอดไปตลอดจนสิ้นลม คำพูดคนยิ่งฟังยิ่งตรม อย่าเอามาบ่มเอามาถม รักเรา ขออนุญาตพระอาจารย์มาละเรียบร้อย
ครับผม
นะฮะ <laughs> ตั้งใจมาหลอก
ครับผม และพระอาจารย์ก็สัญญากับผมแล้ว
ว่า
ถ้าท่านสึกแล้วไปทัวร์คอนเสิร์ตนี่มือ percussion นี่จะเอาผม
อ่า เอาไปโตยมาก่อนอ่า
แม่นครับ ขอบอกเอาไปเถอะ
อืม
อันนี้อย่างครับ
หาแต่กันน้องอ้อ
<laughs> ยังว่าลืมมุกนี้เตือ
ผู้ ผู้หลักผู้ใหญ่มามีสัจจะ
<laughs> ว่ามีสัจจะ
ไอ้เบิ่มไอ้เบิ่มเอามาออกคลิปแต่ว่านี่ไปเจอพ่อครูไอ้เบิ่มเพื่อนเพื่อนร่วมงานตัว
ครับ ครับ
ที่เคยได้ยินก่อนที่เขาว่าเอ้าไอ้ทอดเป่าปี
ครับ
ที่ไอ้ไอ้สิงคำฮ้องเพลงนั้นก็เอามาแชร์กันแต่ว่านี่ว่าเพชรพกุลยองกับคนเนี้ยอาจารย์แมงมันแมงมันจอมก่อนคนเนี้ยพ่อครูทัด
รู้สึกว่าอ้ายเปิ้ลมีหลายชื่อเนาะ
มีหลายชื่อครับ
อ๋อมีหลายฉายาขนาด
เออแล้วก็ประเมินได้ใดนี่ก็คงจะได้เอามาให้กับคุณผู้ชมได้พอกัน
หันหน้าตานะฮะอ่า
จัดรายการวิทยุโดยครับ เพลงที่ของเปิ้ลโด่งดังมากที่สุดคือยองใกล้เมีย
ยองใกล้เมีย
เออ
อื
แน่คนนี้เองแต่อยู่เบื้องหลังมาโดยตลอดแล้วเปิ้ลก็แต่งเพลงอุ้ยเพลงเพราะมากแต่ถ้าเงาเสียงของครูทุนทองใจต้องคนนี้เลยครับ
โอ
ไผ่ครับ
้
เพชรพกุลยองนะครับหรือว่าอาจารย์แมงมันจอมหรือว่าไอ้ทัดเป่าปีนะครับนี่แหละครับเลยเป็นที่ไปที่มาของเพลงตั้งใจมาหลอก
โอ้ โอ้
วนมาได้อยู่แต่
มีมีมีเรื่องราว
มีเรื่องราว
เพลงที่มีเรื่อง
เนี่ยเรื่อง
มันจะวน
ราว
ราวเรื่องเรื่องราวของการตั้งใจมาหลอกนะแต่ก่อนในแก๊งมิจฉาชีพเราคงคิดว่าโทรมาอย่างเดียว
มาได้
ครับ
อืม
พอเนอร์คนเฒ่าคนแก่อยู่บ้านเขาจะเจาะจงเอาเลยแล้วเขาก็เสิร์ชเอาดูว่า
จดในกูไก่
บ้านนี้ชื่ออุ้ยแก้วอุ้ยคำอุ้ยกาเปิ้นอยู่บ้านคนเดียวมาแล้วผมเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าอู้เมืองด้วยนะ
อืม
เนี่ยขาด
อ่า
ลูกคุณน่ะหลานคุณน่ะขาดส่งอยู่สี่เดือนเขาจะต้องมาปลดหม้อถ้าแบบอยากให้ปลดหม้อขอตังแค่สี่ร้อยตังแค่สี่ร้อยก็จูเอาคนเฒ่านะ
อืม แม่น
อ่าท่านก็
โอ้สี่ร้อยมาได้เหรอ
เซ่นะครับโอ้โห
แม่นครับ และและอันนี้เรื่องแต่โดยมีมีในโซเชียลดังมากที่สุดเลย
งั้นอะไรครับ
ครับผม
เยอะแยะเลยครับช่วงนี้
ไปหลอกเปิ้นนะฮะแล้วก็บอกว่าลูกไปได้จ่ายค่าไฟมาสี่เดือนแล้วอย่าง
อืม
ครับผมยิ่งยวง
จะมายกหม้อ
ยิ่งอยู่ตังบ้านเฮาเพราะว่าบัดเดี๋ยวนี้ตังบ้านเฮามันหูตันว่าจะขึ้นไปหากับพี่น้องตำบลดอย
อืม
เนี่ยครับ
อย่าง
เนี่ย
อย่างผมนี่มันมีปัญหากับมิจฉาชีพครับ
ครับเพราะว่า
ในบัญชีผมมีสักซาวนะครับผม
อ่า
เออมันบอกเอาที่ในบัญชีมันมาที่บ้านเลย
มันมาที่บ้านมาที่บ้าน
ฮะ
เออ
ของผมนี่มีปัญหาครับถ้ามันมานะเพราะว่าผมโดนยกหม้อไปก่อนแล้วครับผม
เนี่ยอะไรครับ อ๋อ แล้วก็ใส่
<laughs> มาได้มาได้กินกินข้าวมันล้ำ
แล้วก็ใส่ลง
<laughs> เขาเหลือกระสายอยู่แล้วล่ะ
เอา มีคนเอาไปก่อนแล้วเนาะครับ
ของผมนี่ก็บ่มีปัญหานะครับ
<laughs> ครับ
มีปัญหากระทายมาเลยครับ
เอออะไรเอ่ย
เหมือนกับเพลงต่อไปเนี่ยครับ
อะไรเอ่ย
อันนี้ผม
เออเนี่ย
คนบนดอย
ผม ผมเตรียมมาเข้ากับ รายการของเราชื่อว่าเพลงฮักฮ่อมดอยนะ
ครับ ฮักห้อมดอยว้าว
เพลงที่ผมเขียนในอารมณ์คนบนดอยที่ผมเคยไปเห็นในสัมผัสมาบรรยากาศมันดีมากตอนนี้ยิ่งด้วยบรรยากาศหน้าฝนนี่นะโอ้โห
โอ้โห
ต้นไม้เขียวขจีเนาะ
ปล่อยๆนะพี่
บนดอยตอนยามมันแรงนี่นะเนาะ
บรรยากาศดี
ไปนั่งเขียนอยู่ที่ชายทะเล
ไปอย่างปุ้น
เอ้ยไปอย่างปูนเปิ้นเขียนบนดอย
<laughs> จะจะเจอมรสุมเข้าได้ อันนี้
บนดอย
นี่บนดอยเนาะ
ครับผม
อืม
อย่างผมนี่อยู่บนดอยที่ที่ลำปูนนะครับผมที่
ครับผม
อืมครับ
ดอยผาดานแม่สะแงะนะบุญนะครับผม
อ๋อครับ
โอเคครับ
บรรยากาศจะดีมากนะครับผมนะและเป็นที่มาของเพลงนี้ครับผมคนบนดอยนะครับ บนดอยสูงมีเมฆขาวเรื่องราวชีวิตแสนธรรมดา มีน้ำไหลโอบกอดภูผา มีร่มเงาจากต้นไม้ใหญ่ ไม่วุ่นวายไม่รีบร้อนใช้ชีวิต อย่างสามัญ เพียงพื้นฟ้าปกคลุมไว้ เพียงพื้นดินให้ได้หลับนอน ขับลงสุมฟืนก่อไฟ ไม่มีเรื่องใดให้ไตรตรอง มีดาวบนฟ้าจันทราส่อง ดาวเลือนจันลับ ตะวันฉาย บนดอยสูงมีเมฆขาว เรื่องราวชีวิตแสนธรรมดา มีน้ำไหลโอบกอดภูผา มีร่มเงาจากต้นไม้ใหญ่ ไม่วุ่นวายไม่รีบร้อนใช้ชีวิต อย่างสามัญ เพียงพื้นฟ้าปกคลุมไว้ เพียงพื้นดินให้ได้หลับนอน ขับลง สุมฟืนก่อไฟ ไม่มีเรื่องใดให้ไตรตรอง มีดาวบนฟ้าจันทราส่อง ดาวเลือนจันลับ ตะวันฉาย ขับลง สุมฟืนก่อไฟ ไม่มีเรื่องใดให้ไตรตรอง มีดาวบนฟ้าจันทราส่อง ดาวเลือนจันลับ ตะวันฉาย เรื่องราวของชีวิตคนบนดอยนะครับผม เอามาฝากกันนะครับกำลังจะเร่งทำอย่างก็
โอ้
มาสเตอร์เร็วๆนี้นะครับผมอยู่ในขั้น
ครับอ๋อนี่ยังแบบมี master ด้วย
อยู่ในขั้นตอนการ
โอ้น่าฟังน่าฟังเพลงนี้น่าฟังครับ
เรียบเรียงบันทึกเสียงอยู่ครับผม
เปิด
ครับผม
เนี่ยครับเปิ้นฮ้องว่ากะหยอไอ้เบิ่ม
ที่แรกเลยเนาะ
อ่ะ
กวีเมียนายอีกอะ
กวีเมียนายครับ
นะครับเพราะมันมันมันหนีขึ้นไปบนดอยอย่างเงี้ยอ่า
น้ำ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 ปากกานามปากกา เป็นนามปากกานะครับผม
แล้วก็ถ้าถ้าได้ยินเพลงนี้นะ
ครับ
เชื่อเลยว่าคุณนันทการวิลังคะกำลังดูอยู่ในขณะนี้จองเอาเลยเพลงนี้
ครับผม
อืม
ครับผมเพราะว่าเรานี่กำลังทำโครงการตามรอยของพ่อขุนหลวงวิลังคะกันอยู่
ครับ
ครับ
ครับผม บุรุษเปิ้นฮ้องว่าบุรุษผู้ที่มี ที่สร้างเมืองละมิงที่สร้างเมืองละมิงก่อนที่จะ
อื
อือฮึ
เป็นนครเชียงใหม่
ม
ก่อน
นะครับ
ครับ
จะเป็นนครเชียงใหม่นะครับเมืองระมิงก่อนเนอะ
ครับผม เมืองละมิงก่อนครับเมืองละมิงอย่างนั้นเมื่อ เฮาเอานี่ชอบเหมือนกันล่อชอบศึกษาประวัติศาสตร์อย่างประวัติศาสตร์ของป้าอุ้ยแม่อุ้ยเฮา
ครับ
กับเตื้อเฮายังตึกสองสามท่านได้บ่ได้แต่ความจริง
แต่เราสืบไปถึงนี่นะครับเนาะ
ครับผมถ้าสืบไปถึงนี่มันจะถึงได้นี่แหละครับเปิ้นว่าอยู่ที่ไหนฮักกันไว้บ้านเฮาถ้าเฮาบ่ฮักกันแล้วไผจะมาฮักเฮาแม่นก็
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ของอย่างอี แล้วก็ในช่วงเนี้ยก็ใช้รถใช้ถนนก็ระมัดระวังฝนตกถ้าขับรถยนต์ก็ระวังน้ำมันจะไปสะเด็นใส่เปิ้นเฮากึดตึงอันกึดกึดหาหัวอกของละอ่อนที่มัน จะไปโรงเรียน
แม่นครับ
ถ้าบ่ได้ขึ้นรถเดือนหรือว่าเตียวอยู่ตามข้างต่างกับเตี้ยกับเปียกก็มี
จะโดนน้ำสะเด็นใส่นะฮะ
แม่นครับแล้วก็การการก็เปิ้นฮ้องว่าการทะเลาะวิวาทอ่ะมันมีเวยขนาดเลย
มีตึงวันครับมีตึงวัน
ถ้า
ต้องลดความใจร้อนลง
ครับผมถ้าบ่มีในรถก็แค่คอมเมนต์ไอ้อย่างคุณคอมเมนต์ไปเลยเนี่ยก็อาจจะทำให้เป็นการทะเลาะวิวาทก็ได้
แม่นครับคอมเมนต์ก็อย่างสร้างสรรค์แล้วกัน
ยิ่งไปแคบหูเปิ้นมาออกโอ้ยโดนโดนนักเหลือคดีอย่างอื่นก่อน
ผิดผิดพรบเลยนะ
ครับผมเพราะว่าเอาเปิ้นมาประจานโดยการบ่ได้รับอนุญาตฮันก็ถ้าจะเนี่ยอย่างเปิ้นหนึ่งบอกว่าพอกติกามันเฮดี เหมือนอย่างรายการเพลงฮักคอมดอยครับเราพยายามจะสรรหาสาระดีๆเพลงดีๆเพราะๆมาฝากกัน
แต่แต่รายการของเขานี่บ่เป็นอย่างนะครับช่วย
ครับผม
ครับผม
กันแชร์ช่วยกัน cover ออกไปได้เลยนะฮะ
แม่นครับแล้วก็ถ้ามีป้อมีแม่มีป้าอุ้ยแม่อุ้ยไม่อยากไปไหนก็อย่าบอกให้เพื่อนเถอะ
ครับ
ถ้ารายการออกช่วงไหนนะลอง search เข้าดูใน YouTube ก็มีรายการ เอ็น บี ที ภาคเหนือ เอ็น บี ที ช่อง สิบเอ็ด ภาคเหนือครับ
ครับมีรายการสาระดีๆแล้วก็มีเพลงม่วนๆนะฮะ
อืมครับ
ครับผมจะมีผังรายการอยู่หั่น
อย่างถ้าอย่างถ้าบ้านมีทีวีเนี่ยเปิดละไว้เลยเปิดช่องสิบเอ็ดนี่ละไว้เลยนะ
ครับผม
แม่น
ครับ
แม่นครับ
ครับผม
เอารีโมทซ่อนเลย
เอาอย่างอุ้ยผมเลยเอาอย่างอุ้ยผมเลยครับเปิดมาตั้งแต่บ่ายสอง
เนาะ แม่นแม่นแม่น
เปิดไว้บ่ายสองอ๋อ
ครับ
ยายมันกลัวเสี่ยงตังเอายังมาเปิด
มันต้องเปลี่ยนไปที่ไหน
อืม
วันข้ามคืนห้องเอา
นั่น
แล้วเอาเอากาวตาจ้าเขาหยอดตีเลขกันนะห้าม
อุ้ย
แม่นแม่นครับ
เลื่อนด้วยนะ
บ่ใจที่เปิดบ่ายสองนี่อุ้ยกำลังตื่นมั้ง
ครับ
เพราะแต่คืนดูสุดคืน
รอแล้วบอกออกว่ะ
ห้ามห้ามเลื่อนช่องกันเลย
ตั้ง
ผิดวันผิดวัน
ตั้งแต่ตีห้ามาน่ะจะมีรายการดีๆมาจนถึงรายการสาระดีๆรายการยัง
ครับ
เจ้านี้ที่ภาคเหนือกันเนี่ยอู้จ่าภาษากับเมืองกันแล้วก็มีคลิปเด่นคนดังแต่มีโอ้ ม่วนนะมันอย่างตึงบ่ม่วนต้องบ้านเฮาอะ
เปิดเปิดละไว้เลยเนาะผมว่าเนาะแม่น
แม่นแม่นครับ
แม่นครับเปิดละไปเลย
หันก็อยู่ที่ไหนก็แจ้งแต่ก็ขอให้ระมัดระวังไว้ในการใช้รถใช้ถนน
ครับผม
และยิ่งช่วงนี้ซ้ำยิ่งสายมหิดลนี่กะมันติดขนาด
เอาเรื่องเนอะ
บอกว่าบอกว่าขาเข้าตั้งแต่สี่โมงแมลงไปแล้วก็ขาออก ถ้ามันป๊นรางรถไฟป๊นป๊นที่มงฟอร์ดไปมันได้มันจะ
เขา
แม่น
ห่างแล้วครับ
เขาซูเปอร์ขนาดเลี้ยวซ้ายไปปุ๊บเอาโอเค
ก็จะลงเออครับ
เพราะ
แม่นครับ
ถอยมาได้แล้ว
แต่หน้าฝนนี่ระวังนะครับระวังแต๊ๆเลยครับล้อหลัง
เนี่ยอะไรครับ
ครับผม
มาจ้างไปก่อนล้อหน้านะครับ
อ๋อ
แม่นแม่น
อ่า
ถ้าเวลาขี่เวยๆ
แม่น
แม่นขี่ไปไว้ถ้าไปเนาะ
นะ
ครับผม
ครับ
เพราะในช่วงช่วงที่เฮาอู้เนี่ยที่ที่มหิดลน่ะมันมีโรงเรียนนานาชาติอยู่หั่นเออ
ครับ
นานา
นานาชาตินานาชาติ
นานาชาตินานาชาติครับ
นานาชาติอืม
ฟังไปฟังไปครับ
มันสวาดไปหน่อย
ดีมันบอกว่านานาสวัสด
แล้วมีแถมหลายๆอย่างหลายๆสิ่งที่เราอยากจะให้ทุกๆท่านได้รู้กันวันนี้รายการเพลงฮักฮ่อมดอย ผมเบิ้มการันตี
ผมเชนลาเชนนะฮะ
และผมภารินครับ
ผมไม้แล้วแต่เตอะครับ
ครับผมคงจะต้องได้นำรายการจากลาคุณผู้ชมไปก่อน เพราะว่า เรายังอยู่ด้วยกันแถมนักวันเวลามันหมุนเวียนเปลี่ยนไป แต่ใจเฮาเหมือนเดิมทีวีเฮาเหมือนเดิม
ครับ
สาระดีๆมาพอกัน
เราจะสร้างความสุขให้ทุกท่านเหมือนเดิมนะฮะ
ช่องสิบเอ็ด ครับผมช่องสิบเอ็ดภาคเหนือ
ครับ
วันนี้ผมเบิ้มการันตีขออนุญาตนำเพลงนี้มาส่งท่านเข้านอนครับ อยากให้เธออยู่เคียงข้างฉัน อย่างนี้ทุกคืนวัน อย่างนี้ตลอดไป บอกคำว่ารักสักนิดให้ฉันรู้กระซิบข้างๆหู ให้หวานแทบขาดใจ บอกเพียงเบาๆให้ฉันแน่ใจ จะอยู่เคียงข้างชั่วนิดนิรันดร์ร่วมสร้างฝัน กับฉัน อยากให้เธอรู้ให้เธอเข้าใจ ว่าในใจหนึ่งใจดวงนี้ มันสุขจนล้นเต็มใจล้นปลี เมื่อมีเธอเดินร่วมทาง และคำว่ารักที่เธอให้มา ฉันสัญญาจะดูแลอย่างดี ตราบใดชีวิตผู้ชายคนนี้ นั้นยังคงอยู่ เก็บใจดวงน้อยดวงนี้ของฉันไว้ ให้ลึกให้สุดใจ เก็บไว้ให้แสนนาน อาจจะไม่มีคุณค่าเลิศเลอแต่ฉันจะให้เธอคนเดียวเท่านั้น แค่บอกเพียงเบาๆให้ฉันแน่ใจ จะอยู่เคียงข้างชั่วนิดนิรันดร์ร่วมสร้างฝัน กับฉัน อยากให้เธอรู้ให้เธอเข้าใจ ว่าในใจหนึ่งใจดวงนี้ มันสุขจนล้นเต็มใจล้นปลีเมื่อมีเธอเดินร่วมทาง และคำว่ารักที่เธอให้มา ฉันสัญญาจะดูแลอย่างดี ตราบใดชีวิต ผู้ชายคนนี้นั้นยังคงอยู่ โอ้โอ้ ฉันรักเธอ โอ้โอ้ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ เพลงฮักฮ่อมดอยฮักทุกท่านครับนอนหลับฝันดีคร
สวัสดีทุกท่านนะครับ
ับ
เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ